หิมะตกที่สวนสัตว์เชียงใหม่ สื่อมวลชนรับเชิญให้ไปพิสูจน์มาแล้ว เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 มีนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญผู้สื่อข่าว News24 ทีวีเพื่อประชาชนไปพิสูจน์ ก่อนเผยว่า เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ พ.ศ. 2566 ปีของนักษัตรเถาะหรือปีกระต่าย ดังนั้นสวนสัตว์เชียงใหม่จึงได้ร่วมมือกับบริษัท ฟอส เมนเนจเมนต์ จำกัด เปิดตัวโครงการเมืองหิมะ Snow Buddy Winterland แหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่จะเป็น landmark จุดเช็คอินแห่งใหม่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นติดลบ 10 องศา โดยการจำลองหิมะเทียมตกเหมือนจริง และสนุกไปกับบรรยากาศเมืองหิมะ พร้อมอุปกรณ์สไลเดอร์หิมะ และสนุกไปกับการปั้นหิมะ เพลิดเพลินกับเกล็ดน้ำแข็ง มีบริการจัดชุดกันหนาว อุปกรณ์ให้เล่นอย่างสนุกสนาน เพิ่มเติมความคุ้มค่าในการเที่ยวชมเมืองหิมะเพียงภายใน Snow Buddy Winterland at เชียงใหม่ซู เปิดให้เข้าชมรอบละ 80 คน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 08.30 ถึง 17.00 น.และช่วงไฮซีซั่นนี้ มีจำนวนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก และเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่มากเช่นกัน ทางสวนสัตว์พร้อมให้บริการเต็มที่เต็มกำลังของเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกคน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ที่รองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ ตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา สวนสัตว์เชียงใหม่ทำรายได้ทะลุ 10 กว่าล้านบาท ถือได้ว่าทำรายได้ให้กับองค์การสวนสัตว์สูงสุดในรอบ 15 ปีที่ผ่านมา ขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 1 ของประเทศ ด้วยมาตรฐานการบริการความปลอดภัย สวัสดิภาพสัตว์ ภูมิทัศน์ที่สวยงาม ในราคาเข้าชมที่คุ้มค่าเพียง 200 กว่าบาท เข้าชมได้ทุกที่ เลือกได้ตามใจชอบ ตามแพ็กเกจที่จัดเตรียมไว้ให้ และยังคงทุกมาตรฐานที่ดีมีคุณภาพสำหรับคนเชียงใหม่ และผู้มาเยือน สมกับเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของจังหวัด และเป็นแหล่งเรียนรู้ชีวิตสัตว์ของเด็กและเยาวชนที่ดีต่อไป สวนสัตว์เชียงใหม่เป็นสวนสัตว์แห่งแรกความสุขของผู้มาเยือน Zoo Zoo เชียงใหม่ of Happiness รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานสื่อสารองค์กร หมายเลข 053221179 หรือ www เชียงใหม่ Zoo Thailand org ทุกวันในเวลาราชการ
วันนี้ News24 สถานีประชาชนนะคะ เสนอข่าวสารบันเทิง แล้วก็ตอนนี้เรามีรายการพิเศษนะคะ รับร้องทุกข์ใคร มีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ ส่วนรวมหรือมีเหตุขัดข้องแจ้งเราได้นะคะ อ่ะวันนี้นะคะเรา มากับเด็กๆ พร้อมกับเด็กๆ ในสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ วันนี้เปิดสโนโดมรอบปฐมฤกษ์ก็จะมีเด็กหลาย ๆ คนอยากจะมาสโนโดมมากนะคะ เรามาลองดูสิ ลูกพูดนิดนึงได้ไหมคะ มีความสุขไหมคะที่มาสโนโดมมาสวนสัตว์วันนี้
สนุกค่ะ
หนูอยากจะทำอะไรบ้าง
อยากดูสัตว์อยากดูสัตว์
อยากดูสัตว์ทุกอย่างเลยถูกต้องไหมคะ อยากเล่นสนุกสเก็ตน้ำแข็งไหม อยาก
อยากค่ะ
น้องเห็นไหมน้องยังไม่ทันน้องบอกว่าอยากเล่นน้ำแข็งอยากดูสัตว์มากนะคะ มาที่นี่มาเดี๋ยวผู้ชายจะน้อยหน้านะคะ เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยลูก มีความสุขไหมครับมาสวนสัตว์ ดังๆนิดนึงลูก ค่ะแล้วลูกล่ะ มีไหม ครับ โรงเรียนหนูชื่ออะไรคะ โรงเรียนอะไร บ้านอะไรนะคะ
บ้านเด็ก
อันนี้เป็นเด็กมาจากโรงเรียนบ้านเด็กดีนะคะ เป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะ เธอสนุกสนานมากแต่เธออายกล้องค่ะ เธอไม่กล้าตอบอะไรเลย เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนอื่นๆต่อไปอีกค่ะ ว่าเขาจะสนุกสนานในสวนสัตว์วันนี้แค่ไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ
หรือเราเรียกสั้นๆว่าฟอสพัทยา นะครับท่านได้มา ลงทุนนะครับในการ renovate หรือในการปรับปรุงสโนโดมของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่เราเคยปิด มาเป็นระยะเวลา3 ปีกว่า นะครับแล้วทางคุณกิจพลก็เล็งเห็นว่า ทางบริษัทนั้นมีความเชี่ยวชาญก็เลย อยากที่จะมา ร่วมงานกับสวนสัตว์เชียงใหม่ นะครับก็เลยมา ตกลงปรงใจนะครับมาทำงานด้วยกันโดยลงทุน ไม่น้อยกว่า10 ล้านบาท เดี๋ยววันนี้พี่ๆสื่อมวลชนจะเห็นเลยนะว่า ความตั้งใจนะครับของฟอสพัทยาเนี่ยนะครับ โดยคุณกิจพล เตชะรัตนประเสริฐนะครับก็คุณนามสกุลอยู่นะครับก็เป็นเครือของสหมงคลฟิล์มเช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะเรียนผู้พี่ว่า ทางสวนสัตว์เชียงใหม่และบริษัทเนี่ยนะครับมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะพัฒนานะครับสโนโดมในอดีตนะครับให้เป็น Snow Buddy Winterland ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเปิด รอบ ปฐมทัศน์นะครับคือรอบสื่อมวลชนนะครับให้กับพี่ๆได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับหลังจากนั้นก็มีการจะเปิดอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ ครับเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็ จะเริ่มเปิดให้การบริการนะครับตั้งแต่เวลา 08.30 น.จนถึง 11.00 น.นะครับมีค่าเข้าชมนะครับไม่ถึง300 บาท นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับคนเชียงใหม่และผู้มาเยือนดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่ง ก็ต้อง ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับและ ตลอดจนถึงบริษัท ทัวร์ด้วยนะครับบริษัทนำเที่ยวด้วยนะครับที่มาในวันนี้เราบอกได้เลยว่าผลงานของบริษัทแล้วก็ การร่วมมือของสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ยีแน่นอน นะครับผลงาน 5 ปีที่ผ่านมาทุกท่านจะเห็นได้ว่าการเติบโตของสวนสัตว์เชียงใหม่นั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพมากนะครับก็ขอ อนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนและทุกท่านนะครับขอ ทำการ เปิดนะครับ Snow Buddy Winterland อย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
5 4 3 2 1 ครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Snow Buddy Winterland นะครับว่าผมครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ในส่วนของ
ขอบคุณทางสวนสัตว์แล้วก็ท่านผอ.นะครับที่ ให้โอกาสทาง Frost พัทยา ได้มาร่วมนะครับ renovate Snow Dome นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมกันเปิด Snow Dome อย่างเป็นทางการนะครับ ก็หวังว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันจะเจอกับอุณหภูมิหนาวมากนะครับแล้วก็เจอกับหิมะสไลเดอร์นะครับ ทุกกิจกรรมจะ ที่เราสร้างสรรค์ออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเชิญชวนกันเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเข้าชมได้ประมาณสัก 16 รอบนะครับ จำนวนผู้เข้าชมที่ทางเราคาดหวังไว้ ถ้าเกิดว่า เป็นตัวเลขกลางๆที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คนนะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็เฉลี่ยในวันธรรมดากับเสาร์อาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปข้างในกันนะคะ เริ่มแรกเราต้องรับบัตรคิวแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมสโนว์โดมข้างในค่ะ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ และ มานพ วรรณวงศ์ ฝ่ายข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน